โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังมาไปกำลังมาไปกำลังมา
บอกได้เลยว่าเป็นการ stand up ครั้งแรก หมายถึงว่าจริงๆ stand up มาเป็นปีแล้วนะ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ stand up โดยมีกลิ่นกับข้าวเย้ายวนใจ กินแบบไม่เกรงฟ้าเกรงฝนไม่อายพระอินทร์พระพรหมใดๆทั้งสิ้น กินชนิดที่แบบว่า คิดว่า stand up comedy ของเราจมูกไม่ทำงานไม่ได้กินหรอก พี่เขาคงไม่ได้กินหรอกเขาคงไม่หิวหรอกเขาคงจะไม่ได้กินข้าวเย็นหรอก ก็ขอให้เจริญอาหารต่อไป นะ
ไม่ได้กินอันตราย
ช่วง ก่อนวันนี้ถือว่าเป็นการแบบ warm ก่อน เพื่อไปค้นพบความจริงของวันถัดไปว่า พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์
มีวันจันทร์
สำหรับคนมีแฟนมันก็อาจจะเป็นแบบโอ้ก็วันหนึ่งไม่มีอะไรงุ้งงิงงุ้งงิง แต่สำหรับคนโสดแบบพวกเราเนี่ยเรารู้กันโดยดุษฎี กูเหม็นกลิ่นความรัก <sighs> แล้วถามว่าคนโสดอย่างเราเนี่ย มันมาในคอนเซปต์เว้ยมันต้องมีคอนเซปต์ วัดก็ต้องเข้าเหล้าก็ต้องกิน คุณเคยเข้าวัดกันใช่ไหม อ๋อไม่ค่ะปกติแล้วเข้าแต่ร้านเหล้าค่ะวัดนี่เป็น option เสริม คุณเคยดูหนังเรื่องล่าสุดอย่างที่เข้า Netflix ร่างทรง ผมเคยไปวัดหนึ่งเว้ย แล้วแบบ กำลังสวดกันอะนะโมตัสสะกำลังทำอะไรทำพิธีกรรมทางศาสนากัน แล้วอยู่ดีๆอ่ะ คนเขานอนนั่งอยู่อ่ะนั่งสวดนะนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ลุกขึ้นมาเฮียอะไรวะแล้วก็บอกว่า กูคือเจ้าปูน หิมพานต์ป่าราบนู่นนี่นั่นเฮ้ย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 ไม่มีอาวุธอาคมอะไรทำร้ายข้าได้ไอ้เหี้ย กลางวันแสกๆเข้าร่างทรง เราก็แบบไอ้เหี้ยตกใจทำไงดี พวกมึงไม่กราบกูเหรอวะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะจากที่หลวงพ่ออยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยเนี่ยมาทุกคนแม่งต้องหันตีตัวกลับ360องศาแล้วกราบมัน แล้วมันก็เดินกลางไปทั่วเลยเหมือนแบบ เหมือนคนเมาอ่ะเหมือนคนเมาแล้ว ผมเทียบว่าคนร่างทรงมันคือคนเมาเว้ยเมาแบบ ผมก็เลยแบบ กูจะยุติเรื่องนี้ยังไงดี ชั่วพริบตานั้น ผมตัดสินใจเลย ง่ายๆมันบอกต้องกราบได้กูกราบ
เริ่มเลย
แต่ในมือตอนที่กูกราบอ่ะกูมีธูปอยู่ประมาณ3ดอกแล้วกูจุดไฟแดงๆไว้อยู่ยังไม่ดับ เพราะกะจังหวะเอาพอมันกำลังจะเดินก้าวเหยียบใช่ไหมกูกราบลงไปแล้วกูก็ปล่อยธูปให้มันร่วงลงไป ร่างทรงเหยียบธูปแดกโอ้ร้อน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 เฮีย ใครแม่งวางธูปวะเราก็แบบ ไม่รู้ไม่สน ไม่ใช่กู ไหนล่างแล้วก็มีผม
อาหารกับน้ำอะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็อาหารกับน้ำนะคะใช่ค่ะฮะเดี๋ยว
พวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีคนตะโกนเฮ้ยไอ้เฮียนี่ร่างทรงปลอมหลังจากนั้นครับ
เป็นกลางวันมันจะเป็นแบบ
เคยเห็นการนวดแผนโบราณไหมแบบที่ต้องใช้ฝ่าเท้าอ่ะแต่เนี่ยคนในวัดสกรรมปับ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 
เกตอยากไป
ใครเจอร่างทรงแนะนำนะครับลองธูปสักนิดเทียนสักหน่อย ทรงออกแน่นอน
ไปด้วย เขาจะ
แล้วช่วงความรักเนี่ยเราจะเห็นภาวะความขัดแย้งในทางมนุษย์สูงมากๆความขัดแย้งที่ว่านี้เริ่มจากเรื่องพื้นฐานก่อนเลย ความเชื่อ ในวันวาเลนไทน์เนี่ย ล่าสุดเลยที่เราเห็นกันจะบ่อยที่สุดทุกๆปีต้องเกิดคือตรงแถวเซ็นทรัลเวิลด์ จะมีการไหว้พระตรีมูรติ ใช่ไหมเพื่อขอบูชาให้แบบเอ้ยความรักเราสดใสถ้ายังไม่มีคู่ขอให้มีแฟนถ้ามีแฟนก็ขอให้รักกันนานๆเดี๋ยวมึงใจเย็นๆมึงตั้งสตินิดนึง มึงเป็นคนพุทธ มึงขอความรักกับเทพพราหมณ์ฮินดู ในเทศกาลของคนคริสต์ มึงมีความสับสนทางศาสนาสูงมากเลยนะสรุปมึงเป็นอะไร แล้วอยากบอกว่า บางคนน่ะเข้าใจว่าอาจจะเห็นว่าเขาไปไหว้กันขอให้ระวัง ในศาลตรงนั้นน่ะมันมีศาลอื่นด้วยนะ ผมเห็นกระตา เขาเห็นว่าเอ้ยไหว้พระตรีมูรติแล้วแบบเอ้ยคนเยอะไม่อยากเบียดอ่ะเอาศาลใกล้ๆน่าจะพระตรีมูรติไม่ไหว้เทพศิวะ
คุณขอความรักคุณจะขอได้ไหม
แล้วแบบผมก็งงแล้วก็เดินไปสะกิด คุณ ที่คุณไหว้อ่ะ มันเทพศิวะนะไม่ใช่พระตรีมูรติตรีมูรติอ่ะตรงที่คนเยอะๆเอาหน่าพี่เขาก็เป็นเทพเหมือนกันเขาก็ต้องให้เรื่องช่วยเหลือเรื่องความรักเหมือนกัน มึงใจเย็นๆเรามาลองเปิดย้อนประวัติศาสตร์ของพระศิวะดู พระศิวะคือเทพทำลายล้าง มึงคาดหวังความรักให้มึงโดนทำลายล้างเหรอ อ่ะสมมุติอ่ะต่อให้บอกแต่ขอก็ขอให้ความรักหนูมีแฟนแล้วหนูก็อยากให้ความรักยั่งยืนหนูก็อยากให้เชิญครับเชิญครับเชิญครับกำลังเพิ่งเริ่มครับกำลังเพิ่งเริ่ม ตบมือต้อนรับตบมือต้อนรับ นั่งเลยครับนั่งเลยครับ เนื่องจากลูกค้าท่านนี้ลูกค้าท่านนี้เนี่ยจองคิวไว้นานเดี๋ยวเราจะเล่าย้อนหลังตั้งแต่ต้นไหมไม่ต้องหรอก บอกขอให้ความรักยั่งยืนผู้หญิงบอกขอให้ความรักยั่งยืนกับเทพพระศิวะมึงใจเย็นๆพระศิวะยังเอาตัวไม่รอดเลยยังต้องให้ ยังโดนเทพมหากาลีเอาตีนเหยียบอกอะปัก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  อ๋อหรือว่าความจริงน้องความรักของน้องเป็นแบบซาดิโซแซ่กุญแจมือชอบแบบกระทืบหน้าอกผู้ชาย แล้วบอกก่อนเลยนะใครบอกเทพพระศิวะเนี่ยให้ความรักก็เขาเคยให้เขาเคยมีผู้หญิงไปขอพรแล้วก็ขอผู้ชายดีคุณลักษณะ5อย่าง ใจเย็นๆนะ คุณอยากจะขอพรกับเทพที่เขาให้พรผิดเพี้ยนได้มากที่สุดขนาดนั้นเลยเหรอ ผู้หญิงขอผู้ชายที่มีคุณลักษณะดี5อย่างพระศิวะบอกกูหาให้ไม่ได้หรอกโอเคจัดให้กูให้ผู้ชาย5คนคุณสมบัติคนละอัน มึงอยากไฟซ้ำเหรอ มึงอยากไฟซ้ำเหรอ หนักสุดหนักสุดไหว้เทพพระศิวะไม่ว่าล่าสุดไหว้เทพสุด เทพสุด สุดอะจาก he is import from Olympus อะ แล้วก็บอกว่าโอ้ยอยากไหว้เทพสุดให้บูชาความรักให้เรามีความรักที่ดีใจเย็นๆก่อนสุดเนี่ยหน้าหม้อที่สุดในโอลิมปัสแล้วนะล่อทุกเพศทุกวัย แล้วมีหนำซ้ำพอล่อเสร็จปุ๊บลูกหลานซวยอีเทพเฮล่าต้องมาตามล้างตามผลาญเขาอีกมึงอยากมีความรักอย่างนี้เหรอ แล้วเราก็เลยคิดแบบว่า แล้วพี่จะให้หนูทำยังไงอ่ะไหว้คนองค์นู้นพี่ก็บ่นไหว้เทพองค์นี้พี่ก็ด่าแล้วจะมีไหว้อะไรแล้วให้ความรักยั่งยืนล่ะ มึงพลาดไปองค์หนึ่ง เทพประยุทธ์ มึงไม่เห็นเหรออยู่กันมาตั้ง7 ปีอ่ะ เสื่อมซาที่ไหนและยังมีต่อเนื่องต่อไป สนใจบูชาได้ครับ รัฐสภาแต่ช่วงนี้สภาใกล้ล่มแล้วดังนั้นรีบหน่อยของดีมีจำกัด อยากรู้ติดต่อหลังไมค์ มีเรื่องให้คุยกันอีกเยอะ
อีอ้วนจองตัว
อะไรนะรถหวอตามแล้วเหรอ แล้วช่วง ความรักแบบนี้นะช่วงวาเลนไทน์เนี่ย เราเคยพยายามจัดอีเวนต์หนึ่งเคยฟัง Club Friday ไหม ที่มีพี่อ้อยพี่ชอตอ่ะ ผมก็เคยช่วงหนึ่งนะช่วงวาเลนไทน์เราก็เหมือนแบบเป็นงานกิจกรรมของทางมหาลัยเขาก็เหมือนเป็นชมรมวิทยุ แนะนำว่า ถ้าจะสูบบุหรี่ไฟฟ้าสูบข้างนอกก่อนนะ แหมจริงๆก็อยากเล่นมุกต่อนะแต่แบบเดี๋ยวกลัวเขาด่า รบกวนสูบบุหรี่ข้างนอกนะครับอย่าสุดตีน ทีนี้ประเด็นคือช่วงตอนที่จัด Club Friday เนี่ยเราพยายามเลียนแบบ character พี่อ้อยพี่ฉอด ผมก็ พูดไม่ตอนนั้นผมก็ยอมรับว่าพูดยังไม่เก่งมากก็เลยจำ pattern ไว้ว่าครับพี่อ้อยพี่ฉอดชอบพูดประโยค ประมาณนี้ ตั้งสติดีๆความรักไม่ใช่รางวัลตอบแทนความดี ถ้าหนูมีสติทุกอย่างจะกลับมา แล้วทีนี้ปัญหาก็วายป่วง อยู่ดีๆมีสายหนึ่งมาถึงปุ๊บคือเรามันเป็นสายโทรทางออนไลน์แบบเป็นเหมือนระบบ MSN อะเนาะ เราก็คุยกันไปสักพักหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆพอถึงสายหนึ่งมาถึงปุ๊บร้องไห้ไม่อยู่เลย พี่หนูไม่รู้จะอยู่ยังไงสติค่ะสติตั้งสติก่อนนะคะตั้งสติก่อน หนูไม่รู้จะทำยังไง เราก็แบบ น้องฟังนะน้องฟังนะตั้งสติความรักไม่ใช่รางวัลตอบแทนของความดี แต่หนูทนไม่ไหวแล้วพี่ เมื่อน้องตั้งสติได้ ทุกอย่างจะมีทางออกเอง จิ๋มหนูล็อกเอ้า เดี๋ยว ชิบหาย อยู่ดีๆจาก Club Friday ที่กูจะจัดแม่งกลายเป็นชูรักชูรสสิ่งที่เกิดขึ้นครับ น้องอยู่ห้องไหนหนูอยู่ห้องตรงนั้นตรงนี้ค่ะห้องตรงตึกนี้ค่ะเอาโอเคครับเดี๋ยวจะติดต่อเดี๋ยววางสายแล้วหลังไมค์เดี๋ยวเราคุยกันเดี๋ยวจะติดต่อทางโรงพยาบาลพี่คะ ก่อนวางสายหนูขอพูดอะไรได้ไหมคะ ว่าไป อย่าบอกพ่อแม่หนูนะ ถาม เวลาอย่างนี้มึงยังห่วงเรื่องพ่อแม่มึงอีกเหรอ สิ่งสำคัญตอนนี้คือมึงต้องห่วง สภาพจิ๋มมึงตอนนี้ แล้วไม่น่าเชื่อนะช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์จิ๋มล็อกบ่อยที่สุด จนถึงขั้นว่าแบบมีอยู่เพื่อนผมเป็นนักศึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลตอนปี 5ก่อนจบ ต้องไปฝึกงาน1ปี แม่งเจออีเวนต์หนึ่ง ภาพนึกภาพนะครับผมเป็นผู้ชายแล้วมีผู้หญิงหันหน้าเข้าหาผม ผู้หญิงคลุมผ้านวมไว้ผืนหนึ่งแล้วผู้ชายต้องอุ้มแตงผู้หญิงไว้อยู่ในสภาพนั้นน่ะแล้วเดินมาโรงพยาบาล อีผู้หญิงก็ก้มหน้าเขินอายม้วนตัวแต่ผู้ชายแม่งก็เดินไม่สนใจใยดีใดๆเดินไปถึงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ พี่แฟนผมจิมล็อก แล้วแบบโหทุกแล้วอยู่ดีๆนะ หัวหน้าวอร์ดตอนนั้นบอก นักศึกษาแพทย์ โค้ด111อะไรก็แล้วแต่แต่โค้ดนี้ความหมายคือมึงต้องมารวมตัวกันนักศึกษาแพทย์40คนรุมไอ้คู่เนี้ย คำถามค่ะ หัวหน้าวอร์ดถามในขณะที่อยู่ในสภาพไอ้คู่นี้อยู่ในสภาพอีลิงอุ้มแตงนะเคสนี้ใครคือผู้ป่วยใครคือผู้ได้รับบาดเจ็บ เดี๋ยวมึงถกกันกลางประชาสัมพันธ์
อืม
และไอ้คู่เนี้ยแม่งไม่นั่งแล้วให้มันอยู่ในสภาพลิงอุ้งแตงเพื่อถกถามว่าใครคือผู้ได้รับบาดเจ็บเหรอ เย็ดแค่ ใครทราบคำตอบเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวมีรางวัลแจกให้นะครับ คิดว่ากรณีนี้ใครเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
กรณีนี้นะคะใครเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บ
ตอบเลยครับผู้หญิงผู้ชายครับ
น่าจะ น่าจะบาดเจ็บทั้งคู่นะคะ
โอเค ไม่เฉลยแล้วกันให้ไปลองหาคำตอบกันดู แล้วจุดที่เจ็บปวดที่สุด คือร้านทุกร้านแม่งพร้อมใจกันจัดโปรโมชั่นจันไร มากันเป็นคู่ถูกอีก โรงหนังนี่ตัวดีเลยกูอยากดูหนังของกูคนเดียวดีๆแล้วกูต้องมานั่งซื้อที่เป็นคู่ แล้วหนักสุดร้านข้าว ที่ผมกินประจำจัดโปรมาเป็นคู่ลด 10% ไอ้ผมกินคนเดียวไม่เป็นไรไม่ว่า แม่งมีขอพรูฟ อ้าวเป็นแฟนกันเหรอไหนขอดูหน่อยบางคู่แม่งเอาทะเบียนสมรสมาโอเคไม่ว่ากันแต่บางคู่นี่มาถึงปุ๊บแล้วแบบ ไหนเป็นแฟนกันเหรอแล้วอยู่ดีๆผู้หญิงแม่งดึงผู้ชายแบบดูดปากเลยมั่ว หวานหวานหวาน มันจะดีจนทุกอย่างแหละจนกระทั่งไอ้บ่อยแม่งพูดประโยคสุดท้ายออกมา จำได้ว่าปีก่อน พี่พาผู้หญิงมาอีกคนไม่ใช่เหรอ
โอ้ shit.
Club Friday สุดท้ายนี้ก็ ถ้าจะให้ฝากข้อคิดเตือนใจเนาะ ก็ถือว่าเอาให้ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วกันไหนๆเราต้องผ่านพ้นช่วงวันที่14 กุมภาเนาะ คำคมวันนี้นะครับ กรรมใดใครก่อ กรรมดอต้องชักว่าวขอบคุณครับ
คนเดียว